สีแดง โอเคครับ ไปเดี๋ยวเดินทางกัน ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราเดินทางออกจากที่ทำการก็น่าจะไปตรงแถวค่ายเทวพิทักษ์ โซนเขาตะแบกครับไป เดี๋ยวแวะซื้อของไปฝากเจ้าหน้าที่แล้วหน่อยนะครับ มาแวะ ซี เจ ก่อนนะ โอ้ ขนม แล้วตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งแล้ว ครับสวัสดีครับโอเค มาเยี่ยมเยียนมีสมุดลงเวลาด้วยชุดก็ได้เผื่อคืนนี้จะต้องแยกอีกชุดนึง ชุดเอา มันจะมีกาแฟ น้อยหยิบน้ำกาแฟ
ลำไยเริ่มออกดอกบางส่วนก็ติดลูกติดอะไรแล้วครับ
โอเคอ่าผมทดสอบให้ดูปกติอันนี้อันนี้เป็นเม็ด สามพืชไม่มีใครอยู่นู้นนะ ถึงมีก็ไม่เป็นไรมันเป็นเสียง
ไม่มี
แค่นี้ มันใช้ไม่ยากหรอกเพราะว่ามันเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่รอบทิศทาง เราต้องเราตั้งค่าไว้ให้มันหยุดมันจะมีตั้ง
เอ่อลำใหญ่
ไล่กับตอนชุดนู้นนะเนาะ กำลังจะข้ามแต่ไม่ข้ามหรือยังไงนี่เนี่ยสักอย่าง โอเคครับ ก็ ดูกัน ไปเดี๋ยวมาดูจุด
มันลงเป็นฝูงอะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับผู้ใหญ่ครับ อืม โอเค ก็เดี๋ยว
แต่ประสาทพื้นที่บ้านวังกระทิงครับ
โอเค เจ็ดพันห้าร้อยเมตรหมด
ก็ต้องข้ามถนนข้ามไปฝั่งทางนู้นใต้โดนนะครับ
อ่าช้างอยู่ใต้โดนนะ
ขยับแล้วนะครับช้างขยับแล้ว
ขยับแล้วขยับแล้วเขากำลังขยับกลับขึ้นมาตรงนั้น
เดินฉีกออกทางซ้ายครับ
ตรงโดนน่ะ ไม่เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยดูทิศทางของช้างเขาเริ่มเดินแล้วเขาเริ่มเดินแล้ว เขาเริ่มเดินน่าจะออกมาทางเนี้ยออกมาทางถนนเราเนี่ยเนี่ย พอเราขยับ
เกินด้วยนะ
เขาขึ้นไปสามไฟแล้วแต่ว่าเขามาจ่อตรงนี้แต่เนี่ยมันเป็นหมดกลางคืนแล้ว สิบวิก็ไฟหนึ่งแล้ว
มันเข้าไปทางนี้ครับ
ใช่ตอนแรกอะตอนแรกมันอยู่ตรงนู้น ลองดูแบบที่แบบกล้องๆเสียงกล้องๆมั่ง สามสองหนึ่ง เสียงสู้ทางนู้นได้ป่าวะ เสียงสู้ทางนู้นได้ไหม
น้อยไปครับ
น้อยมืดอะ
เที่ยงคืน